คือตอนแรกเวลาที่ได้ยินก็ต้องยอมรับนะว่าแล้วมันแตกต่างจาก Mrs. Universe ยังไง เพราะว่าเวที Miss กับ Mrs. อะมันชัดเจนตั้งแต่แรกว่า Miss ก็คือคนที่ยังไม่เคยแต่งงาน แล้ว Mrs. ก็คือคนที่แต่งงานแล้ว มันก็เลยมีความแบบ เอ๊ะ แล้ว Mrs. มันจะเป็นยังไงในอนาคตประมาณนี้ค่ะ ก็งงเหมือนกัน หนูแค่อยาก คือหนูแค่อ่ะสำหรับหนูอะหนูคิดว่าในเรื่องของกฎอะมันก็แล้วแต่คนที่เป็นเจ้าของเนาะที่จะออกกฎว่าจะให้ใครมาร่วมประกวดบ้าง แต่สำหรับหนูหนูแค่รู้สึกถึงความชัดเจนอะว่าMiss ก็คือ Miss Mrs ก็คือ Mrs หรือว่าเขาอะจะเหมือนชนเหมือนจะมา co กันไหมว่า Miss and Mrs Universe ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยก็อ่ะโอเค get แต่พอมันเป็น Miss Universe แล้วมันเป็นงานคนที่แต่งงานแล้ว Mrs Universe คืออะไรล่ะ ในอนาคตหนูก็งงเหมือนกันว่าแบบแล้วมันแยกแยะกันยังไงสำหรับคนที่ตั้งใจจะประกวดในอนาคต คือจะเรียกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอ่ะ อันนี้ต้องมองในหลาย ๆ ด้านสำหรับหนูอ่ะ หนูแค่มองว่าสำหรับคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อ่ะ อันเนี้ยแค่รู้สึกว่าการที่เราจะประกวดอ่ะ มันมีแบบ mentality อ่ะที่มันจะต้องเข้มแข็งมากกับทุกอย่างที่เจออ่ะ มันจะทำให้เครียดเกินไปไหมแล้วกระทบถึงลูกในท้องหรือเปล่า อันเนี้ยก็จะมีความกังวลในด้านนี้ หรือสำหรับคนที่มีลูกแล้วอยู่ที่บ้านสมมุติอะค่ะ แน่นอนว่าครอบครัวสำหรับฟ้าใสเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งก็เข้าใจว่าฝันของหลาย ๆ คนก็อยากเป็นนางงามอะเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องคำนวณถึงลูก ๆ ที่อยู่ที่บ้านด้วยว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเรามาทำงานจริงๆอะแล้วเราได้ตำแหน่งอะเราก็ต้องห่างจากครอบครัวเป็นระยะเวลานานอะประมาณ 1 ปีอะเนาะระหว่างที่ดำรงตำแหน่งอะแล้วลูกที่บ้านล่ะจะเป็นยังไงคิดถึงเขาไหมแล้วการที่แบบลูกสมมุติอาจจะแบเบาะหรือว่ายังจะเด็ก ๆ อยู่อะเขาก็ต้องการครอบครัวที่มันครบอะค่ะ ที่จะอยู่กับเขาเพื่อให้เขามีความสุขแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบอบอุ่นจากครอบครัว อันนี้หนูก็รู้สึกส่วนตัวเนาะว่าในเรื่องของความพร้อมในการที่เราจะรับหน้าที่เวลาที่เราได้มงกุฎอะมันจะกระทบกับครอบครัว ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับหลาย ๆ คนหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งแฟนนางงามหลายคนก็มองว่าการที่ว่าคุณเปิดโอกาสให้คนที่แต่งงานแล้วมาประกวดได้อะสู้เปลี่ยนเป็นแบบว่าเพิ่มขยายอายุจะไม่ดีกว่าเหรอ
หนูก็รู้สึกว่าหลายคนอ่ะอย่างฟ้าใสเองอ่ะก็ไม่อยากพูดแบบ <laughs> เอาแล้วนะ แต่ว่าอย่างฟ้าใสเองอ่ะก็รู้สึกว่าก็ใกล้จะเลข3แล้ว แต่ว่าในใจของเราเราก็ยังอยากประกวดถ้าเรายังมีโอกาสอะเนาะสำหรับหนูหนูก็เห็นด้วยว่ามิสอะจริงๆก็สามารถขยายอายุได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกค่ะมันในเรื่องของความชัดเจนอะว่าแบบแล้วมันจะแบ่งแยกกันยังไง แล้วหน้าที่ภาระของคนที่กำลังจะเป็นแม่หรือคนที่เป็นแม่แล้วอะจะมาทำได้เต็มที่ หรือไม่อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ